สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอ รูปเหมือนงาแกะนะครับของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ออกที่วัดถ้ำโพงพางนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อบุญมานะครับ วัดถ้ำโพงพาง นี่เป็น รูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับทรงชุดหมอพรนะครับผม นี่ เป็นเนื้องาแกะนะครับ เป็นใช้วิธีการแกะก็แกะกับเครื่องมือทันสมัยนะครับ นี่ลักษณะนั่งจับเข่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีการยิงเลเซอร์เป็นเลเซอร์ตัว บอใบไม้ในรูปวงกลมนะครับปากกาสมอ แล้วก็หมายเลขประจำตัวองค์พระนะครับ นี่ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีฝาโค้ดนะครับ เป็นรูปสมอนะครับ ไว้นะครับ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับทรงไว้หนวดอยู่นะครับ เป็นชุด เป็นทรงชุดหมอพรนะครับ นี่ มีเครื่องหมอพรนะครับ กระเป๋าทั้งสองข้างนะครับ นี่ นั่งจับเข่านะครับ เป็นวิธีการแกะโดยการใช้เครื่องนะครับ ด้านล่างก็นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าหมอพรนะครับผม งาชัดเจนนะครับ สวยงามแกะได้มีความสวยงามนะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังแกะเป็นลายผมของของเสด็จพ่อด้วยนะครับ นี่ชุดหมอพรรอยยับของเสื้อนะครับ แกะได้มีความสวยงามนะครับ ส่วนบริเวณใต้ฐานบริเวณนี้นะครับ มีการยิงเลเซอร์ไว้นะครับ วงกลมใบไม้ แล้วก็สมอเรือนะครับ ก็หมายเลขประจำองค์พระนะครับ หมายเลของค์นี้ก็ยี่สิบสามนะครับ ด้านล่างนะครับผม นี่ ด้านล่างนะครับจะเป็นฝาโค้ดนะครับ ฝาโค้ดแต่องค์นี้มองไม่ค่อยชัดนะครับน่าจะเป็น ฝาโค้ดตาสมอไหมครับ ขออภัยนะครับมองไม่ชัดนะครับ จะเป็นฝาโค้ดรูปสมอนะครับ เนื้องาชัดเจนนะครับ เนื้องาดูง่ายนะครับผม เหมือนงาแกะรุ่นนี้นะครับก็มีทั้งรูปยืนนะครับ รูปยืนก็มีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับก็รูป นั่งจับเข่าตรงชุดหมอพรแบบนี้นะครับแต่ละอย่างก็จัดสร้างประมาณหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับ นี่ เป็นรูปเหมือน ของเสด็จพ่อที่น่าบูชาน่าสะสมนะครับทำมาจากงาแกะนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับสร้างน้อยหายากมากนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่แล้วพบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ